สวัสดีวันอาทิตย์ครับกับวันนี้มันเหมือนเดิม1ลำ2ลำ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ลำนะครับรอบแรกรอบเช้าครับวันนี้นะครับไม่แน่นมากนะครับใครจะทำอะไรแวะมาเลยนะครับ ช่างเยอะนะครับมาดูเลยโน่ เป็นพืช สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
ครับ
มาจากไหน
มาจากนวะครับ
นวะ
ปทุมพี่
ปทุมโอ้ท่านไหนเนี่ย รอแป๊บหนึ่ง
โอ้โหเห็นแล้ว
<laughs> ของพี่คันไหน
ของผมนู่นครับเที่ยวคันนู้น
ตะเทปไม่ต้องถามเป็นไง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแต่ตะเทปนี่ไม่ต้องถามเลย สุดๆกี่กิโล
30,000
30,000นี่ไม่ได้ดูบอกเลย
เรียบร้อย
ตะเทป30,000รถใหม่ป้ายแดงนะครับรีบนะครับนี่พี่เขา30,000ถามเขาเนี่ยเป็นไงกรี๊ดเลยออกมาได้กรี๊ดเลยนะครับใครทำอะไรรีบมานะครับนี่ว่างนะครับ13ลำเอง